บาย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  สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่ช่อง Manas Na Tokyo Channel ครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางไปที่พักนะครับ คืนนี้เราจะพักกันที่ม่อนวิวงามนะครับ บนดอยม่อนแจ่มนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ Let's go! ถึงแล้วครับม่อนวิวงามครับ คืนนี้พักบนม่อนแจ่มที่ม่อนวิวงามนะครับ ที่เต็นท์ฟ้าใสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน่าพักแค่ไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวดูวิวรอบๆม่อนวิวงามก่อนนะครับ ไปกันครับ เต็นท์ฟ้าใสครับ คืนนี้พักอยู่ที่นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าน่าพักแค่ไหน นี่ จริงๆเต็นท์ฟ้าใสนะครับ จะเป็นที่พักที่มีเบาะเนี่ย2เบาะนะครับ พักได้4คน แต่วันนี้มาแค่2คน ก็เลยนอนกันคนละเบาะเลย แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นพลาสติกใสให้เราดูวิวข้างนอกได้นะครับเต็นท์ฟ้าใสนี่มีแอร์ มีโทรทัศน์ด้วยนะครับ แล้วก็เขาจะให้น้ำดื่ม 4 ขวด เพราะว่าเต็นท์ฟ้าใสนี่พักได้4คนนะครับ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้นี่ ผ้าเช็ดตัว บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> สบายมากครับเต็นท์ฟ้าใสน่านอนมากครับ โอเคนะ ใช้ได้ แต่ มีรอยขาด <laughs> เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะครับ ส่วนด้านนอกนะครับเขาจะมีที่ไว้นั่งกินหมูกระทะกัน นะเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน ตรงส่วนข้างนอกนะครับก็จะมีเป็นชานนะครับไว้สำหรับนั่งกินหมูกระทะกันนะครับแล้วก็ไว้นั่งชมวิว นี่ โต๊ะสำหรับนั่งกินหมูกระทะ เต็นท์ฟ้าใสนะครับเขาก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะครับแยกกันนะครับไม่ใช้รวมกับคนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน นี่ครับห้องน้ำ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์ในการอาบน้ำนะครับ ก็โอเคนะครับ ห้องน้ำใช้ได้สะอาดสะอ้าน ตรงนี้ที่ม่อนวิวงามนะครับเขาก็จะตั้งเต็นท์ฟ้าใสไว้นะครับเรามาเดินดูวิวกัน วิวสวย วิวสวยเชียว มีดอกบัวตองด้วย วิวสวยเชียว มองจากร้านอาหารของม่อนวิวงามครับ บายบาย <laughs> สวนดอกไม้ครับในม่อนวิวงามครับ ก็สวยดีเหมือนกัน เดี๋ยวเย็นนี้เรามากินหมูกระทะกันนะครับรอแป๊บหนึ่งตอนนี้ 4:07 น.นะเดี๋ยวสัก 5 โมง อากาศดีมาก มาแล้วครับหมูกระทะครับ <laughs> สิ้นสุดการรอคอย หมูกระทะมาแล้วครับ เดี๋ยวไปดูน้องเขาจุดเตา <laughs> น้องเขาจุดเตา
เอาหมูนี่แหละ
มา เปลี่ยนมุม <laughs> เพราะเราหันหลังให้กล้องนี่เอง <laughs> เราเปลี่ยนมุม นี่ วันนี้ถึงม่อนแจ่มแน่นอนเพราะได้กินหมูกระทะ ใช่ไหม
อืม
เพราะว่าถ้ามาม่อนแจ่มไม่ได้กินหมูกระทะมาไม่ถึง แต่หมูหนาดีนะ อ๋อคีบมา2 ชิ้นนี่หว่า <laughs>
แย่ออกมา โอ้ก็พูดไปสิ
ฮะ
เอาปลาลงน้ำให้หน่อย มันจะต้มสุกไหมวันนี้มีปลาเนี่ย
ถูก ต้มนานๆแล้วกันมี4 ชิ้น อุ๊บ <laughs> ปลาหมึกยังเป็นอยู่
มัน
ชิ้นแรก จิ้มซีฟู้ด ชาบ หมูเหนียวไปหน่อย ผักอะไรวะ ไม่รู้จักอันเนี้ย ผักอะไรวะ ยอดอะไรไม่รู้อะ กินผักกาดแล้วกัน <laughs> อุ้ยกระเด็น ถ้าหมูไม่เหนียวอะจะอร่อย นะ มัน ไม่นุ่ม
มีกระดูกด้วยเด้อ
ดูมันเหมือนจะดุ้มนะ
แค่เหมือนจะใช่ไหม
แค่เหมือนจะ
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปชาบู เราไปเอาหมูนุ่มที่นู่นแล้วกัน ชิ้นที่สอง นี่ โอเคอยู่ ถึงหมูจะเหนียวไปนิด มีกระดูกไปหน่อย <laughs> มาเที่ยวม่อนแจ่มมาพักม่อนแจ่มอย่าลืมกินหมูกระทะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดการตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยเจอกัน เดี๋ยวมาดูว่ากลางคืนวิวจะเป็นยังไง บรรยากาศยามค่ำคืนครับบนดอยม่อนแจ่มที่ม่อนวิวงามครับ เสร็จจากหมูกระทะแล้วก็มานั่งชิลๆครับ รับลมเย็นบนม่อนแจ่ม วันนี้อากาศดีมาก เย็นค่อนข้างหนาว <laughs> เอาเสื้อมาหนาว เสื้อกันหนาวมาใส่ อากาศดีจังเลย ช่วงนี้อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ อากาศบนม่อนแจ่มดีมาก แต่กลางวันร้อนนะ แต่ตอนเย็นจนถึงกลางคืนเนี่ย อากาศดีมากครับ
ใหม่ L'Oreal Paris Hyaluronic Acid Serum ไฮยาลูรอนเข้มข้นสูงสุดเติมความชุ่มชื้นล้ำลึกให้ผิวดูอิ่มเด้งเผยผิวดูอ่อนเยาว์ดูสว่างใสทันที 42%ใหม่ไฮยาลูรอนิก
โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกัน เราตื่นไปดูหมอกกันครับ ลองดูซิว่าพรุ่งนี้เราจะได้เจอหมอกหรือเปล่า พรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ ตื่นขึ้นมารับอากาศดีๆที่ม่อนแจ่มครับ เช้านี้อากาศดีมาก แต่ว่าไม่มีหมอกครับ เดี๋ยวเรามาดูวิวกันเลยนะครับแต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากันครับ ที่พักของม่อนวิวงามอะครับ เขาไม่ได้รวมอาหารเช้าด้วย เราก็เลยจะเดินไปข้างนอก ไปดูซิว่ามีอะไรกินบ้าง ไปกันวิวจากร้านอาหารครับ สวยมากได้มาแล้วคาปูชิโน่ <laughs> ลมแรงมาก คาปูชิโน่ร้อนครับ <laughs> ใครยังเชื่อว่าอุ่นๆ จะปิว <laughs> ฮะ เฮ้ยอากาศดีจริงๆ ได้มาแล้วครับอาหารเช้าครับไส้กรอกกับไข่ดาวเดี๋ยวเรามากินด้วยกันครับ ซอสซอสซอส หน้าหนาวที่ม่อนแจ่มนี่อากาศดีมากนะครับอยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะครับ วันนี้ก็ขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ